มีวะ
จ๊ะ อะไรคะ
มีอะไรประทับใจมั้งมาเขาเนี่ย
อ๋อประทับใจเหรอคะโอ้ประทับใจมากนอนก็สบายประทับใจเห็นพุงใหญ่ๆของพี่ชาร์ตค่ะ ลูกบอกว่ากลับวันพรุ่งนี้ได้ไหมพี่ชาติพายเรือมารับหน่อยนะคะวันพรุ่งนี้ค่ะ
คงช่วยใครไม่ได้หรอกนะ
เพราะว่าอะไร
แล้ว มันไม่ไหวแล้วตัวเองก็เอาตัวไม่รอด ถ้าสมมติปีหน้ามีกิจกรรมแบบนี้อีกอยากจะบอกคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจว่าอย่างไรบ้าง
อ๋อแบบว่าฟรีได้ก็ฟรีได้เถอะค่ะแบบว่าครอบครัวนี่ก็แถมให้เถอะค่ะ แล้วก็อยากเป็นส่วนตัวเป็นส่วนกลุ่มแบบนี้ค่ะ มีแต่เรากันเองแบบนี้มีความสุขมาก
โอเค
นี่ชาญเธอถึงก็ต้องยกไอ้นี่ขึ้นมา
ต้องมีโพยด้วยเหรอคะ
ไม่ใช่แจกซองเช็คดูว่า
เดินทางมาไกลนะ มาจากสงขลาเลยอยากจะรู้ว่าความรู้สึกเป็นไงบ้างครับมาคราวนี้
จะรู้สึกดีใจมากๆเมื่อกี้เองค่ะวินาทีสุดท้ายก่อนกลับ ที่ลูกพูดว่ายกโทษให้ลุงชัดทุกกระทงเลย ที่ดีใจมากที่ลูกสำนึกเองได้
ไม่น่าเชื่อ
แล้วลูกก็ไปบอกว่าลูกจะ ขอโทษลุงชัดด้วยการชงกาแฟให้แต่ลุงชัดเซโนนี่ลูกเสียใจมาก
จริงเปล่า
ลูกบอกว่าแม่ขาลุงชัดไม่ยกโทษให้ลูก
ไปทานกาแฟของหวานเดี๋ยวนี้
เป็นกรรมละกู แล้วถ้าอยากจะบอกคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจว่าปีหน้ากิจกรรมแบบนี้ควรจะเป็นอย่างไรบ้าง
เป็นแบบนี้ละค่ะชอบมากค่ะสงบเงียบ
แต่เปลี่ยนสถานที่เป็นเมืองนอก
ไปต่างประเทศก็ดีนะคะ
คิดว่าน่าจะมีโอกาสไหม
99.99
ขนาดนั้นเลยนะ
เนี่ยพี่ชาร์ตพี่อย่าเพิ่งถ่ายนะสิ่งที่พี่ต้องการให้หนูเป็นคือมองกล้องอย่างพี่จิ๋มใช่ปะ
ถูกต้องนี่เขาเล่นเป็นเขาเล่นกล้องเป็น
เล่นเป็น
หนูก็เผลอมองหน้าพี่ทุกที
เวลามองหน้าผมเนี่ยสุดท้ายตาก็จะเหลือกไอ้คนนี้นะก็มองอะไรมึงวะ
แต่ว่าหน้าพี่น่าสนใจ
ทีหลังอ่ะพี่อ่ะจะต้องเอากล้องน่ะไปไว้ที่หน้าพี่พี่ก็ต้องเอาลงมาต่ำๆเอาหน้าลงมาต่ำกับกล้อง
เพราะว่าถ้ามองเงี้ยมันจะเห็นพุงอ่ะ
เพราะว่าเวลาที่เราคุยกันเนี่ยสายตาเนี่ยมันต้องประสานกันแบบเนี้ยพี่ชาร์ต คนเรามีความจริงใจต่อกันเนี่ยต้องมองตากันอย่าหลบสายตาพี่
พี่ก็จริงใจกับป๋านะ
ใช่
มองมาเห็นพุง
ฝึกสิเนี่ยจะได้เป็นใหญ่เป็นโตเนี่ยนะดูเนี่ยอย่างเจะยูเนี่ยมั้ยแกระดับไหนก็ออกทีวีเมื่อกี่รอบแล้วเห็นไหม
พี่ยูพูดสิคะ
เอาจริงนี่แก
พูดสิคะ
อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
อีกครั้งหนึ่งครับครับ
น้องฝันค่ะน้องฝันฟังนะคะเดี๋ยวน้องฝันไปชงกาแฟให้ลุงชัดได้เลยนะคะลุงชัด
อยากกินกาแฟเอาไหนวะ
โน่นเอาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เป็นการฝึกค่ะ
ครับ เห็นไหม
ลุงชัดอยากทานกาแฟ
ไม่จำเป็นต้องไปเตรียมตัวเลยให้รู้ว่าคนที่ต้องการได้รับคำตอบทำยังไงสาธิตทันทีเลยทำได้ไหมปูไหนลองทำให้ดูดิ
ได้ค่ะก็ประทับใจนะคะมาครั้งนี้นะคะชอบมากๆเลยค่ะ ได้สระผมกับพี่ชยันนี่ประทับใจมากเลย
ยังมีผมให้สระเหรอคะ
นี่ค่ะเหลือแค่
อยากกินกาแฟจังเลย
ที่สุดคุณลุงอะไร
ยังมีอยู่ไหมกาแฟ
ช่วยโค้ดกล้องไปทางอาจารย์ชยัน
กาแฟ2ช้อนน้ำตาล1ช้อนข้าวเม็ด2ช้อน
ยังมีผมอยู่หรือเปล่าผมสลวยสวยเก๋นะคะ
ทุกอย่างสอง
คอฟฟี่เมทสอง สูตรลุงชาร์ pataya
นี่
ช้างมาคราวนี้ประทับใจอะไรบ้าง
ประทับใจเล่นน้ำครับ กับเรือล่ม
กับเรือล่ม แล้วปีหน้าถ้ามีกิจกรรมแบบนี้อีกเนี่ยอยากจะเสนอผู้จัดไว้ยังไงบ้าง
ปีหน้าใช่ไหมพี่
ครับ
ปีหน้านี่ควรจะเปลี่ยน บรรยากาศไปอีกรูปแบบหนึ่ง
เป็นยังไง
เป็น แบบกางเต็นท์ ตื่นขึ้นให้มันอยู่ในม่านหมอกอะไรเงี้ย
อยู่บนสวรรค์
อยู่บนสวรรค์
จะได้ไปก่อไฟหน้าห้อง
สาวเรนู
เฮ้ยต้องเรียบร้อยนิดนึง
มาคราวนี้ประทับใจอะไรบ้าง
โอ้ประทับใจเยอะเลยค่ะ หนึ่งคือพื้นน้ำที่ราบเรียบเฮ้ยมันดึงอะไรวะ สองก็คือได้เล่นน้ำอย่าง สมบุกสมบันสมใจค่ะตอนแรกคิดว่ามาไม่ได้ทีนี้มาแล้วก็อยากมาอีกอะค่ะ
ครับถ้าปีหน้าจัดอีกมีแบบนี้อีกเนี่ย แล้วก็อยากจะฝากบอก ใครบอกคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจว่ายังไงบ้าง เกี่ยวกับกิจกรรมแบบนี้
บอกเหรอคะ ก็ อันดับแรกก็คือรีแลกซ์ตัวเองอะค่ะ อย่าทำงานหนักมากนะคะเหมือนใครหลายๆคนแถวเนี้ย
ในฐานะที่เป็นผู้ร่วมงานนะผู้ร่วมงานแต่ว่างานนี้งานเดียวเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดี
ดีมาก เคยนึกมั้งไหมว่าแม่กับเพื่อนๆแม่เป็นยังไงบ้าง ในจินตนาการนะคิดว่าเขาต้องเป็นยังไงกัน ในความรู้สึก
ความหวังกับความจริง
ก็ไม่ดีเท่าไหร่อะค่ะ
หมายถึงว่าก่อนมาเนี่ย ก่อนมานี่ความรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่พอมาเจอแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนเดิม
ว้า
พี่เทสเทสไม่แตกต่างเลย
มันลบได้เปล่า
พี่เทสเทสไม่แตกต่างเลย
โอ้ยเก่งมากเลยอันนี้ของใครเอ่ย ของลุงชัดเหรอ
สัมภาษณ์น้องหน่อยลูกสัมภาษณ์
สัม
สัมภาษณ์แล้วเหรออีกทีลุงชัดอยาก
เดี๋ยวอยากสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งในฐานะที่เราเป็นเด็กที่สุดเลยนะเนี่ยที่มาในงานเนี้ย
น้องต้นโอ๊กไม่ใช่เหรอ
น้อง เป็นเด็กๆเป็นเด็กผู้หญิงที่สุดเลย มีความรู้สึกยังไงบ้างที่มางานนี้ รู้สึกไงนะ สนุกดี เคยคิดไหม ว่าเพื่อนๆแม่ที่แม่เคยพูดถึงเนี่ยที่แม่เล่าให้ฟังว่าไปทำงานนั่นทำงานนี้เวลามาทำงานต่างจังหวัดที่ทิ้งเรามาเนี่ย เพื่อนๆแม่และงานของแม่ควรเป็นยังไงคิดว่าเป็นยังไง
ดี
เพื่อนๆแม่คงเป็นคนดีใช่ไหม แล้ว หลังจากที่มาเจอเพื่อนแม่แล้วเนี่ยไอ้ความรู้สึกว่าดีๆนั้นน่ะยังใช่อยู่ไหม
ใช่
นะ ประทับใจใครมากที่สุดในเพื่อนๆแม่ทั้งหมด ประทับใจใครมากที่สุด
ทุกคนเลย
ทุกคนเลยเหรอ โอเคเอาตัวรอดได้ครับ ฮะ
ถามนำทั้งนั้นเลย
ถามนำพยานนั่งเร็วเร็ว อนนท์แล้ว ทานนู่นนั่งนู่น จะได้เห็นป้ายอมดาษนู่นนั่ง
เดี๋ยวก่อนจะกลับได้ถ่ายหมูแล้วนะคะ
อุ้ยไม่พอ ต้องหลายอันใส่เหรียญ
ครับ
ฮะ
ถามพยานหน่อยอมดาแปลว่าอะไร
อมดาแปลว่าอะไร
อาจารย์เก็บ
มากับเขาด้วยเลยไม่รู้ว่าเอามาดาด แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
ประทับใจอะไรบ้างครับ
ประทับใจ สถานที่นะครับ ดี วังเวงดี คืออ๋อ คำแปลเนี่ยภาษามอญว่าสระน้ำใหญ่โต มาดาดคืออโนดาดนี่นะจะมาจากอโนดาด อโนดาด ประทับใจครับพวกเรานะคือมีน้ำใจเอื้อเฟื้อแบ่งปันให้เราทุกอย่าง ซึ่งเราไม่เคยมีก็เอามาให้นะประทับใจนะ
ถ้าอยากจะบอกคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจว่ากิจกรรมแบบนี้ปีหน้าควรเป็นแบบไหนรูปแบบไหน
ก็อย่างนี้นะเรามาเป็นอิสระก็ตัดจากงานไปเลยอย่าเอางานมาพูดกันแล้วก็เรามีที่รีแลกซ์อย่างนี้ก็คงจะสนุกดี
มีข้อเสนอแนะเพื่อการปรับปรุงไหม
น่าจะให้สมาชิกเราได้มาครบถ้วนคงจะดีเขาคงจะ ผ่อนคลายได้เยอะกำลังใจในการทำงานคงจะมีเยอะความรักในกลุ่มของเราจะได้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
น้องๆที่ไม่ได้มาอยากฝากบอกอะไรบ้าง
มาเถอะครับตัดสินใจเถอะ1 ปีมีครั้งเนี่ยพวกเรามาพบกันเนี่ย สนุกแล้วก็เราได้ใจไปมากมายเลยทีเดียวนะครับอยากให้มาทุกคน อย่าขาด
ทำงานเรามีผู้บังคับบัญชานะมีงานที่ต้องเสียสละเนี่ยแล้วเราก็เหนื่อยเนี่ยนะ ถ้าผู้บริหารได้ยินเราอยากจะบอกอะไรผู้บริหารบ้าง
เรามาเราได้ไปเราก็ไปใช้กับเด็กที่โรงเรียน เราได้เครือข่ายทั่วประเทศนะครับ ชื่อโรงเรียนของท่านได้ออกไปทั่วประเทศ ผู้ใหญ่ ในกระทรวงในระดับสูงก็รับรู้ว่าพวกเราเนี่ยมาทำงานจริงๆพวกเราทำงานแบบไม่เห็นกันเหน็ดเหนื่อยแล้วเรื่องเงินไม่สำคัญสำคัญเรื่องใจครับให้กำลังใจเรามาครับ
หนูว่าจะไปให้เด็กทำใช้กะลาทำ
แล้วทำงานในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยเกี่ยวกับโครงการเนี่ยนะ มีอะไรที่ยังวิตกกังวลมีไหม มีประเด็นที่
ก็เรื่องคงจะเรื่องที่ว่าผู้บริหารหรือ โรงเรียนนะเข้าใจว่าเรามาทำงานแล้วได้เงินได้ในส่วนตัวจริงๆไม่ใช่เลยนะเรามาพบครูอีกหลายโรงเรียนหลายจังหวัดเราได้เอาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่โรงเรียนเรามาให้เขารู้เขาก็ได้รู้จากโรงเรียนเราจากตัววิทยากรที่เป็นตัวแทนของโรงเรียนท่านแหละไปคุยให้ฟังกระจายไปทั่วประเทศบางครั้งเขาอาจจะรู้จากจังหวัดโรงเรียนของโรงเรียนเรามากกว่าครูในโรงเรียนที่อีกนะว่าเขารู้จักเราอยากจะให้เห็นว่าตรงนี้เป็นตัวที่เราไปทำชื่อเสียงโรงเรียนด้วยและจังหวัดด้วยนะครับ โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากสวัสดีครับ